สวัสดีจ้ะพี่น้อง พามาเบิงทุ่งหญ้าว่าซั่นหญ้าที่เขาปลูกนะจ้าหญ้าที่เขาปลูก นี่เบิงเบิงพี่น้อง ส่วนใหญ่แล้วนี่เด้อจ้ะเลิบบ่ทาน เลิบบ่ทาน เลิบบ่ทาน เลิบบ่ทานก็คือฟันสิงโตนี่แหละจ้ะมีแตะปลาฟันสิงโตพี่น้องป๊าดนั่นจ้ะฟันสิงโตนะจ๊ะกำลังมานี่เพิ่นใส่ปุ๋ยได้เนี่ยพี่น้อง เขาใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน เอ้ยบำรุงหญ้าเขาเนาะ นั่นแหละจ้าโอ้ย รถไถ โอ้ย รถขน อี้พี่น้อง รถขนอี้ รถขนอี้ไปทิ้งจ้าคุณล่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ชีวิตบ้านนอกก็อย่างนี้เลยจ้าพี่น้องไงจ้าพี่น้องเอ้ยคุณล่ะ บ้านเทิงเขาจ้าอืมบรรยากาศสุดยอดแท้ เนี่ยจ้าพี่น้อง ลุงมาซื้อของกันนะจ้ามาซื้อของกันคุณลุงก็แวะมาดูปลาอีกแล้ว มื้อนั่นเห็นปลาเด้มื้อนั่นเห็นปลา เห็นปลาแล้วเพิ่นกำมันพี่น้องโอ้ยเก็บผักสะโบเนาะพี่น้อง นี่กำลังกินเลยจ้าโอ้ยมีถุงอยู่แหม่ห้วยโอ้ยนี่ผักกาดจ้ะพี่น้องผักกาด เอาถุงมาอยู่ด้วยอุ้ยนี่นี่อีกแล้ว อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะจ๊ะ ผักติ้วฝรั่งนี่ ผักกาด แล้วก็นี่ผักติ้วฝรั่งป๊าดเก็บก่อนนะเนาะจ้าพุ่นผักกาดจ้า ผักกาดนั่นกับผักกาด โอ้ย อันนั้นเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปปิดรถก่อนจ้า สตาร์ทรถไว้ สิไปปิดรถแล้วเอาถุงกันเนาะ มาเก็บผักจ้า นี่ ผักติ้วฝรั่งเดี๋ยวเอาไปแกงใส่เห็ดพอดีเลยจ้า สิแกงเห็ดเพิ่นผักกาดอีกแล้ว นี่ ผักกาดจ้าป๊าดเป็นตาสะอ่อนเนาะ เอาย่างไปเบิ่งดู เอาอีหยังล่ะนะผู้ใดเนาะน่ะอ๋อบ่แม่นลุงบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นย่างพุ่นลุงอยู่พุ่นโอ้ยโอ้ยพุ่นลุงอยู่นั่นจ้าเราส่องเบิ่งปลาเรามักพี่น้อง มาส่องเบิ่งโอ้ย อันจั่งซี้พอเป็นตาว่าบ่มีอัน นี่มีแต่ผักแต่หญ้าพี่แยนะจ๊ะ ผักตำแยแล้วอัน สิให้เบิ่งผักอันนี้ บ่เคยกินอยู่จ้ะแต่อยากลองอยู่เด้เพิ่นว่าแซ่บนี่ มันคือบ่งามนี่ หลายโพดจ้ะ หยับสตัมเนี่ยจ้ะกินได้ อันนี้รู้ว่ามันกินได้เนาะจ้ะ นี่ บ่เคยกินจักที พุ่น คือบ่งามเนาะจ้ะมันมัน บ่โดน ฝนโดนน้ำติหือมันบ่งามจ้ะบ่เป็นตาเก็บไปกินมันบ่อวบบ่อันตุปุตะปิ แต่ว่าเดี๋ยวนี่เป็นตาเก็บตาเก็บผักกาดแหม ผักกาดสนิมนี่แหม เก็บก่อน <laughs> เก็บ บ่เคยกินคือกันแหละอันนี้ก็ได้ โอ้ย เอาพี่น้อง บ่เคยกินจ้า สิกินบ่ก็ยังบ่กล้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่ากินได้นี่มันเป็นดอกแล้ว แต่ว่าอั่นงามแท้จ้าเพียงามงาม เด้อ โอ้ย ความสุขเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าผัก ผักอันนี้สิเก็บอยู่ผักกาดนี่ยังบ่เคยกินจ้า <laughs> บ่กล้ากิน บ่กล้ากินแต่อันนี้สิเก็บอยู่โอ๊ยได้ละ ผักติ้วฝรั่งเนี่ยป๊าด มันบ่งามคือหลังบ้านเดี๋ยวไปเก็บหลังบ้านดีกว่าจ้า หลังบ้านมันมันงามเดี๋ยวอันนี้มัน มันบ่งามเนาะ มันอยู่เทิงก้อนหินมันเลยบ่งาม อืม ส้ม เห็นเพิ่นเฮ็ดพริกเกลือไปจิ้ม แต่แม่ย่าว่าอย่าไปหากินดิบเด้อแม่ย่าบอก <laughs> อื้อหือ รถขนอี้มาอีกแล้วจ้า พาดี บ่ได้เก็บซ้ำผักอ่ะ รถขนอี้รถขนอี้